ชาวกัมพูชาใส่ชุดไทย เปิดเพลงไทย จัดงานประกวดวันลอยกระทง แต่ยังดีที่มีชาวเขมรบางส่วนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า นี่มันไม่ใช่ชุดเขมร แต่ว่าคือชุดไทย แต่ชาวเขมรอีกส่วนกลับมองว่านี่คือชุดเขมรแบบดั้งเดิม เพราะที่ผ่านมาเราไม่สามารถรักษาไว้ได้ เพราะว่าประเทศเราผ่านสงคราม และบางส่วนก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นวิตกด้วยว่า อีกหน่อยคนเขมรรุ่นหลังจะไม่รู้จักว่าการแต่งกายและวัฒนธรรมเขมรที่แท้จริงเป็นอย่างไร คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ จากงานเทศกาลลอยกระทงที่กำลังใกล้เข้ามา ได้มีงานประกวดสาวประเภทสองงานหนึ่งในประเทศกัมพูชา โดยผู้เข้าประกวดได้มีการสวมชุดไทยพร้อมทั้งเปิดเพลงไทยทำนองเพลงแสนแสบ โดยงานดังกล่าวนะครับ ได้มีการเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลมีเดียของประเทศกัมพูชา ซึ่งประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าได้มีชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองที่ว่าชุดที่ผู้เข้าประกวดสวมใส่ดังกล่าวนั้น แทบจะไม่มีอะไรบ่งบอกความเป็นเขมรเลยแล้วส่วนหนึ่งก็ได้มีการแสดงความวิตกกังวลว่าอีกหน่อยคนรุ่นหลังเขมรอาจจะแยกไม่ออกแล้วว่าการแต่งกายของเขมรจริงๆคืออะไร เพราะว่าปัจจุบันคนเขมรแต่งกายเหมือนเพื่อนบ้านเข้าไปทุกที โดยชาวกัมพูชาท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่ายิ่งมองไปนานๆยิ่งไม่ใช่ชุดเขมร ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นแบบสั้นๆไว้ว่าใช่แล้วชุดแต่งกายดูเหมือนกับคนไทยมาก หลังจากนั้นได้มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่าคุณเข้าใจถูกต้องแล้ว ชุดไทย ดนตรีไทย ทำไมพวกคุณถึงไม่เชิดชูวัฒนธรรมของเขมรบ้าง ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า หวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปวิดีโอนี้ จะได้เรียนรู้ความเชื่อมโยงของวัฒนธรรมเขมรโบราณ เพราะว่าบางครั้งบางคนยังคิดว่านี่คือวัฒนธรรมของคนไทยนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับวัฒนธรรมการแต่งกายของเขมร เขมรนั้นร่ำรวยวัฒนธรรม เพียงแต่ที่ผ่านมาเราพบกับสงครามและความขัดแย้งมากมาย แต่ว่าเพื่อนบ้านของเรายังสามารถดูแลและสามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมที่สวยงามของเขมรไว้ บางครั้งแม้แต่คนเก่าคนแก่ของเขมรเองยังไม่สามารถบอกได้เลยว่าอันไหนของสยามอันไหนของเขมร นั่นก็เป็นเพราะว่าสองวัฒนธรรมนี้ละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันตอนที่เขมรปกครองพวกเขาในวันที่อาณาจักรเขมรรุ่งโรจน์ ดังนั้นอย่าแสดงความคิดเห็นในเรื่องการแต่งกายนี้ ถ้าหากคุณไม่มีความรู้ขอขอบคุณ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้ได้มีชาวกัมพูชาอีกท่านเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าเราคือเจ้าของเดิมแต่ชาวเขมรบางคนไม่รู้นี่แหละคนไทยถึงได้ดูถูก หลังจากนั้นมีชาวไทยอีกท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้โดยบอกว่าบางสิ่งคนเขมรคิดแต่ว่าชาวโลกเขาไม่ได้คิดเหมือนเขมร เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกไว้ว่าเราไม่ควรนำเข้าเสื้อผ้าของพวกเขามากเกินไปโดยเฉพาะงานแต่งงานซึ่งเรานำเข้าเสื้อผ้าของพวกเขาอยู่เสมอ ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามสั้นๆไว้ว่านี่มันชุดประเทศไหนกันแน่ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้เช่นเดียวกันโดยเขาบอกว่าดูก็รู้แล้วว่านี่คือชุดไทยซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับมีชาวกัมพูชาสองท่านเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกไว้ว่าคุณไม่รู้จักชุดพื้นเมืองของเขมรหรือยังไง ในขณะที่ชาวกัมพูชาอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้แต่ว่านี่มันไม่ใช่ชุดของเขมร มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเป็นคนเขมรแต่ว่านี่คือชุดของสยาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับท่านนี้เขาบอกว่า เขมรจะไม่หลงเหลือวัฒนธรรมของตนเองแล้ววัฒนธรรมเขมรจะถูกทำลายด้วยน้ำมือของคนเขมรเองพวกคุณอย่ามาอ้างเรื่องของสงคราม ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวไทยครับท่านนี้เขาบอกว่าการสูญสิ้นมรดกทางวัฒนธรรมมันก็เกิดจากคนรุ่นใหม่ของเขมรที่ขาดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเองขาดการส่งเสริมพัฒนาและแนะนำในทางที่ถูกต้องจากผู้ใหญ่พวกคุณหลงไหลไปกับวัฒนธรรมของต่างชาติจนถูกกลืนกินไปในที่สุดจะมีใครทำลายมรดกทางวัฒนธรรมของพวกคุณเองได้นอกจากคนในชาติของคุณเองเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับเขาบอกไว้ว่า คุณไม่ควรพูดเรื่องไม่จริงสังเกตได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เครื่องแต่งกายของเขมรและหลายคนก็เข้าใจผิดว่าเป็นของเขมรนี่ไม่รู้หรือว่าแกล้งไม่รู้กันแน่พวกคุณไม่เคยอุดหนุนของเขมรไม่เคยยกย่องเขมรไม่เคยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนเขมรของเขมรดีๆก็มีเยอะแยะแต่ทำไมไม่ใช้ทำไมไปใช้ของเพื่อนบ้านแบบนี้ระวังให้ดีมันจะสร้างความสับสนระหว่างวัฒนธรรมเขมรกับวัฒนธรรมของประเทศอื่นๆ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกไว้ว่าฉันดูแล้วฉันคิดว่ามันเหมือนเครื่องแต่งกายของประเทศเพื่อนบ้านมากกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า บางทีตอนนี้ฉันไม่รู้จักชุดเขมรแล้ว หลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งนะครับเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่าคุณไม่เคยไปโรงเรียนเหรอฉันไม่สนใจคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบนี้หรอก ความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านต่อไป ชุดพื้นเมืองเขมรแต่เสื้อและกระโปรงพวกคุณไปหาซื้อมาจากที่ไหน ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันขอโทษจริงๆนะแต่ชุดนี้ดูเหมือนจะเป็นชุดไทยมากกว่า ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นชาวไทยครับเขาบอกว่า ดูยังไงมันก็เหมือนชุดไทยมากๆความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทย ชุดประเทศตัวเองก็สวยนะรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าพระราชทานให้ทำไมพวกคุณถึงไม่รู้จักพัฒนาประยุกต์ให้ร่วมสมัยเหมือนกับชุดไทยเคลมแบบนี้อายแทนเลยบอกตรงๆความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับท่านนี้เขาบอกว่า สงสารเยาวชนเขมรรุ่นใหม่ที่ซึมซับอิทธิพลของวัฒนธรรมไทยจนพวกเขาลืมวัฒนธรรมเขมรดั้งเดิมไปหมดแล้ว คนกัมพูชาซื้อชุดไทยจนเศรษฐกิจไทยเติบโตแต่ธุรกิจตัดเสื้อเขมรต้องปิดตัวลงเป็นเพราะว่าคนกัมพูชาสนับสนุนเสื้อผ้าจากประเทศไทย หลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวไทยท่านหนึ่งเข้าไปเสริมนะครับโดยเขาบอกว่า รัฐบาลเขมรไม่ได้ส่งเสริมเอกลักษณ์ของเขมรที่แท้จริงเยาวชนเขมรซึมซับทุกอย่างที่เป็นไทยใส่ชุดไทยอาหารไทยดูละครและภาพยนตร์ไทยและรวมถึงประเพณีไทยอีกไม่นานหรอกสิ่งที่เป็นของเขมรดั้งเดิมก็จะไม่เหลือและก็จะมีแต่ตำนานเรื่องเล่าเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าข้อมูลที่แท้จริงก็คือไทยปกครองเขมรมาสี่ร้อยปี มาปิดท้ายเขาด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้โดยเขาบอกไว้ว่าทั่วโลกเขาก็รู้ว่านี่คือชุดไทยแต่ก็รู้สึกแปลกใจที่คนเขมรใส่ชุดไทยมากกว่าที่จะใส่ชุดเขมรน่าสงสารคนเขมรที่อนาคตจะไม่หลงเหลือวัฒนธรรมของตัวเองไว้ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ